สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลาวสิพามาเบิ่งถนนหนทางเป็นแบบชนบทของเมืองไทยครับ เป็นทางเข้าไร่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้อง เป็นทางเข้าไร่มันสำปะหลัง ไร่สวน บ่แม่นอันทางไปนาเด้อครับ เป็นทางไปไร่ไปสวนครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆ ด้านก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยไปเบิ่งถนนหนทางครับพี่น้อง คือถนนหนทางชนบทอีหลีครับ ของประเทศไทย ทางเข้าสวนเข้าไร่ พี่น้อง สวยงามอีหลีพี่น้อง นี่ครับ เราเดินทางต่อ ไปดูบรรยากาศตามทางครับพี่น้องครับ ไปเลยพี่น้อง อุ้ย ก็มีหมู่บ้านคนนะครับ โอ้ย คนฮั้วเขา เขาจัดบ้านงามอีหลีพี่น้อง ฮั้ว เป็นสวนเด้นี่ สวนไก่กระนอง <laughs> ชื่อสวนไก่กระนอง โอ้ย พี่น้อง นี่คือถนนชนบทของประเทศไทย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ขนาดแบบต่างจังหวัดเด้ครับ นี่คือต่างจังหวัด นี่คือจังหวัดนครราชสีมา อำเภอผมบ่รู้เนาะ ตำบลผมก็บ่รู้ โอ้ย พี่น้อง นี่คือทางชนบท พี่น้องเอ้ย ทางหลวงชนบท ขนาดทางในหมู่บ้านแบบในป่าดงก็ยังมีขยะครับ ถังขยะวางอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีครับ บรรยากาศข้างทางพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เป็นดินสีแดงครับ เป็นไฮ่เป็นสวนของชาวบ้านเนาะ สวยงามอีหลี อยากพี่น้องได้เห็นบรรยากาศ นี่เขาปลูกหยัง ปลูกทุเรียนบ่นี่ ทุเรียนครับ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน สวนทุเรียน บรรยากาศเต็มข้างทางแบบเต็มไปด้วยสวนครับ เป็นสวน อันนี้ตรงนี้เป็นไร่ของมันสำปะหลัง โอ้ สุดยอด นี่ถนนไปไร่ไปนาไปสวน บ่แม่นไปนาครับ ไปสวน ไปไร่ไปสวน ถนนหนทางของเขา โอ้ย สวยงามอลังการพี่น้องเอ้ย แต่บ้านคนรวยๆ เนาะ นี่ครับ โอ้ อยากจอดถ่ายเด้ ทางมันแคบพี่น้องเอ้ย บ่กล้าจอด นี่คือในหมู่บ้านของเพิ่น ที่มีถนนผ่ากลางหมู่บ้านพี่น้อง อันบ้านก็สิอาจห่างๆ กันแน่ โอ้ย ดอกไม้งามเลย บ้านหลังหนึ่งมีรถคันสองคัน พุ้น อยู่บ้านหลังรวยๆ ครับ แถวนี้ นี่คือถนนชนบทพี่น้องเอ้ย เสาน้ำประปาเขา ชนบทอีหลี แต่บรรยากาศก็สวยงามพี่น้อง นี่แหละครับ ประเทศที่เขาพัฒนา เขามีงบประมาณ แต่ละตำบล แต่ละหมู่บ้านครับ งบจากภาษีประชาชน งบจากของสำนักงานต่างๆ นี่เขาช่วยเหลือประชาชนเนาะ บ่คือลาวเฮา งบบ่ถึงฮอดมือประชาชนครับพี่น้อง แต่ก็มีทางที่มันพังมันหยังแหน่ แต่ก็บ่ปานใด บ่ถึงกับเป็นหลุมเลิกครับ เป็นแค่คลื่นเฉย โอ้ บรรยากาศสวยงามอีหลีพี่น้อง มีลาวเส้นจังสีมีอยู่ลาวนี่ สุดยอดเนาะ บ้านคนน่ะสิห่างๆ พี่น้องเอ้ย เขาก็อยู่ตามไฮ่ตามสวน สายฟงสายไฟเข้าถึงหมด น้ำประปา ถนนหนทาง โอ้ สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ประเทศลาวเฮา อยากให้มีจั่งซี้เด้ สวนบักเขียบอยู่ขวามือนี่ สวนบักเขียบครับ ขวามือ ซ้ายมือสวนไร่มันสำปะหลัง เดินทางไปเรื่อยๆ ไปชมบรรยากาศหมู่บ้านตามถนนหนทางของประเทศไทยครับ เป็นทางหลวงชนบท ทางเข้าหมู่บ้านแบบ สิว่า อันคะแม่นสมัยแต่ก่อนน่าสิเป็นกันดารเนาะ แถวนี้กันดารแฮงล่ะ นี่คือถนนธรรมชาติสร้างเพิ่นว่า ทางคนลาวว่าธรรมชาติสร้างไอ้นี่ <laughs> ธรรมชาติสร้างสวยงามขนาดนี้บ่พี่น้อง นี่แหละครับ คือประเทศที่เขาพัฒนาเจริญรุ่งเรืองแล้ว เดี๋ยวรถให้แซงไปก่อนครับ ผมขับช้าครับพี่น้อง ให้รถเขาแซงไปก่อน สิได้ให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งงามๆ บรรยากาศงามๆ พี่น้อง บุ้ย คุณ สวยงาม ยอม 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 ยอมแล้วพี่น้อง ยอมประเทศไทย เบิ่งมีฮอดแยกพุ้นนี่บ่ ทางเขาเฮ็ดแยกไปทั่ว อุ้ย ทางแคบๆ แต่ว่าก็มีถนนแบบดีอีหลี ลาดยางแบบเรียบกริบพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเขาเอิ้นถนนชนบทอีหลีอีหลอพี่น้อง ชนบทคักชนบทแน่ เฮ็ดให้ประชาชนโดยเฉพาะประชาชนได้รับเต็มๆ ครับ ความสะดวกสบาย ทันสมัย ประเทศเขาทันสมัยครับ ประเทศเฮายังล้าหลังอีก พุ้นถนนหนทางดีขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ซ้ายมือป่ามะขามหวานบ่นี่ ต้นมะขาม อุ้ย นี่เบิ่งเนี่ย นี่มีฮอดหลอดไฟ ไฟโซลาร์เซลล์ครับ โอ้ย พี่น้อง งามแท้ นี่คุณ เดี๋ยวจอด อันนี้ บ่จอดดอกพี่น้อง ทางมันแคบพี่น้องเอ้ย หน้าผางาม เอาจอดทางขวามือ ถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแหน่จักหน่อย ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศที่สวยงามพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ ภูเขาสลับซับซ้อน เป็นที่ของชาวบ้านของไผของมันเนาะ ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย งามอยู่ ถนนเรียบเลย หนาพร้อมเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนี่สวนขามหวาน บ่กล้าเก็บของเขาดอก ดินเขาเป็นสีแดงนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ หน้าผางามพี่น้องเอ้ย นี่คือชนบทอีหลีหลอพี่น้อง ชนบทของประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลี มีบ้านคนเด้อยู่พุ้น เขาสร้างไว้อยู่พุ้น พี่น้อง พุ้น เขาสร้างไว้อยู่หน้าผาพี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเห็นเด้ ทางลาวเฮาเบิ่งเขาพัฒนาไปฮอดไสแล้ว ถนนหนทาง สวนบักขามหวานพี่น้อง โอ้ หน่วยบักขามหวานดกดก เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไป เดินทางต่อพี่น้อง อยู่ไหนก็ โอ้ย เก็บไปชิมเบิ่งเนี่ยพี่น้อง บักขามหล่นแซวอยู่ ปัดตัว ขามส้ม ป๊าด ส้มครับ พี่น้อง ความหนาของลาดยางพี่ โอ้ ประมาณคืบละ อ่ะ พี่น้องเดินทางต่อครับ ออกเดินทางต่อพี่น้อง เบิ่งความสวยงามของถนนหนทาง ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย บ่าวลาวได้ถ่ายทอดให้เบิ่งเด้อ ให้ถ่ายทอดให้ทางบ้านได้เบิ่งว่าลาวเฮานี่ คันได้มีจังซี่นี่ โอ้ย สุดยอดนะครับ ถนนหนทาง ไปไสมาไสสะดวกสบาย บ่มีทางขี้ฝุ่นพุ้น ขนาดทางเข้าไปอีกแยกหนึ่งก็ยังมี สวยงามพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของถนนหนทางของประเทศไทย นี่ครับ ถนนหนทาง โอ้ นี่ทะลุฮอดเส้นทางใหญ่ได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลาวสิไปหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮง ฮอดเส้นทางหลวง เส้นหลักแล้วครับผม เอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เขาขายผลไม้ข้างทางพี่น้อง โอ้ย บักทัน บักทันบ้านเฮานี่ สตรอเบอรี่ก็มีพี่น้อง โอ้โห สวยงามอยู่ ทางกว้างขวางครับ มีเลน ขนาดไหล่ทางเขานี่ รถกระบะ รถเก๋งแล่นได้สบายเลยครับ ไหล่ทางอย่างนี้ สุดยอด กว้างขวาง ถนนกว้างขวางพี่น้อง กว้างขวางครับ เจริญ อุ้ย มาสวยงามพี่น้อง สวยงาม พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น พี่น้องเอ้ย ถ้าหน้าฝนหน้านี่มันหน้าแล้งอยู่ครับ ต้นไม้ข้างทางอาจสิบ่มีความเขียวขจี แบบอันนี้มันใบมันก็โล้น ใบมันก็เหลืองแน่เนาะพี่น้อง มันหน้าแล้ง เป็นหน้าฝนหน้าอันนี้มันก็สิเขียวขจีพี่น้องเอ้ย ความสวยงามของเพิ่น บ้านเพิ่น บ้านเพิ่น เมืองเพิ่น และอีกเส้นหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางชนบท ชนบทจริงๆ นี่ครับ เส้นนี้ก็สิมีหลุมมีบ่อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แม่นว่าหลุมจนเลิกพอได้เป็นบวกควายให้นอนพุ้นเด้ ก็มีรอยปะรอยซ่อมแซมพี่น้อง เขาเจ้ามีงบประมาณมาซ่อม เขาก็ปะไว้ซะละ เพราะว่าเขาสิเฮ็ดเป็นช่วงๆ แล้วเป็นช่วงๆ พี่น้อง นี่ครับ สิมีหลุมมีบ่อเด้อ กล้องมันก็สิเต้นแน่พี่น้อง แต่มันบ่ถึงกับกระแทกตึงๆ พู้นข้างหน้าพู้นครับ สีดำๆ เป็นสีเส้นทางใหม่ๆ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ครับพี่น้อง นี่คือเส้นทางแล้วใหม่ๆ ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องผม นี่เขาซ่อมแล้วใหม่ๆ เด้นี่ ตรงหม่องนี้เขาบ่ทันได้ซ่อมครับ นี่เขาซ่อมแล้ว สุดยอด โอ้ เขาเกรดออก เขาก็ทับเลยเนาะ สุดยอดดีครับ ทางสวยงาม ตระการตา เรียบกริบ ความเจริญรุ่งเรืองของเขาเนาะ พัฒนาฮอดทางไปไฮ่ไปสวนไปไร่ไปนา เอาละครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอตัวลาไปก่อน ผมสิไปกินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุข สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย